โอเคครับผมสวัสดีครับม่อนนะครับ วันนี้ก็มีรีวิวแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่า ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าใช้อเนกประสงค์ครับหลายๆอย่างเลยครับ ก็คือตัวโต๊ะนะครับจากทาง Avantree นะครับ ซึ่งตัวสินค้าตัวนี้นะครับ ก็คือไปสั่งมาจากตัว Lazada Express นะครับ ก็คือผ่านไปวันเดียวนะครับ ก็คือมีของมาส่งเลย ซึ่งรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าแพ็กเกจแบบการห่อของนี่ถือว่า กระทัดรัดนะครับ แบบ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราแกะกันเลยครับ นี่ครับ มันจะมี ตัวที่อยู่ส่งนะครับ แกะกันเลยครับก็จะมีเขียนนะครับ Multi Functional Laptop Desk นะครับ คือจะใช้ตั้งโต๊ะเพิ่มความสูงตอนที่แบบใช้โน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะยืนใช้โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยเพิ่มระดับลดระดับ แกะกันก่อนโหแต่ว่าเหนียวแน่นจริง ละครับ โอ้โหแพ็กเกจ หนาแน่นนะครับ โอเคครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ ก็คือ Avantree ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แกะกันต่อเลย แพ็กเกจนี่มันหนึบจริงๆ เลยนะ แต่แต่ นะครับ โอเค ก็ นี่ครับ ก็จะประกอบไปด้วยโฟมกันกระแทกนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> ประกอบไปด้วยตัวโต๊ะนะครับ ซึ่ง สามารถพับเก็บได้นะครับ สะดวกที ตัวนี้นะครับ ก็ นี่ครับ ดึง ออกมานะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ เกี่ยวกับอ๋ออันนี้จะเป็นตัวที่ที่กั้นนะครับ อันนี้นะครับด้านในถุงนะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ warranty นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลดราคาเพิ่มเติม นะครับสำหรับแบบถ้าเกิดจะซื้อสินค้าต่อไปของ Avantree ครับ ก็ตัวโต๊ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวโต๊ะเนี่ยสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่ไอ้นี่ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ นะครับ เอาไว้ ตอนที่แบบระวังโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วเราก็สามารถเอียงได้ด้วย นี่ครับ ส่วนขององศาการปรับนะครับ ก็คือดันออกมานะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็หัก นะครับ หักออกมาเป็นองศาอย่างนี้นะครับ นี่ครับเราก็จะได้องศาที่เราต้องการนะครับ ก็ ปรับได้สักประมาณ สองถึงสามระดับนะครับ แล้วก็ ส่วนของตัวฐานดันขึ้นมานะครับ เพิ่มระดับความสูงนะครับ เราลองดันทั้งสองข้างนะครับ ก็ เพิ่มได้สักประมาณ สิบเซนนะครับ ก็คือสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Avantree นะครับ ในรีวิวนะครับ ก็คือสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สี่สิบ กิโลเลยทีเดียว ก็เรียกว่าน่าจะคุ้มนะครับกับการใช้สอยหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ รีวิวตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ